สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังเรื่องของไตเสื่อมเรื้อรังนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราไปตรวจเลือดหรือไปตรวจสุขภาพเนี่ยจะมีการตรวจค่าซีรั่มครีเอตินีนหรือค่า ระดับครีเอตินีนในเลือดนะครับ หลังจากที่เราได้ค่าระดับครีเอตินีนในเลือดแล้วเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์จะนำค่านั้นไปคำนวณหาค่าการกรองของไตหรือ GFR นะครับโดยใช้สูตรคำนวณที่แตกต่างกันแล้วแต่เครื่องคอมพิวเตอร์ โดยจะใช้ข้อมูลพื้นฐาน เช่น เพศ อายุนะครับ น้ำหนักตัว เชื้อชาติ เพื่อออกมาเป็นค่าการกรองของไตที่เรียกว่า GFR ครับ หลังจากคำนวณได้ค่า GFR เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเข้าสู่การจัดลำดับว่าเป็นโรคไตเสื่อมไหมตามตารางนะครับ ว่าอาจจะเป็นไตเสื่อมระยะที่ 2 ระยะที่ 3 ระยะที่ 4 ระยะที่ 5 ก็แล้วแต่ตารางออกมา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะระบุได้นะครับว่าเราเป็นโรคไตเสื่อมจากการตรวจแค่ครั้งเดียว และเป็นการตรวจแค่ระดับซีรั่มครีเอตินีนในเลือดนะครับ เพราะว่าการจะระบุว่าไตเสื่อมนะครับ อย่างแรกเนี่ยจะต้องมี การเสื่อม ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงน้อยมากในตลอดระยะเวลา 3 เดือน นั่นหมายความว่าการจะวินิจฉัยโรคไตเสื่อมเรื้อรัง จะต้องมีระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ จะต้องมีการเปรียบเทียบค่า ของเลือดในค่าที่ 1 กับค่าของเลือดในค่าที่ 2 ที่ต่างกันอย่างน้อย 12 สัปดาห์หรือ 3 เดือน ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะถ้ายังเปลี่ยนแปลงอยู่ก็อาจจะเป็นไตเสื่อมเรื้อรัง ซึ่งมีโอกาสหายได้ ก็ไม่เหมาะสมที่จะบอกว่าเราเป็นไตเสื่อมเรื้อรัง ซึ่งระยะ เวลาในการรักษาแล้วก็วิธีการรักษาเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปครับ และเวลาที่จะระบุว่าคนคนใดคนหนึ่งไตเสื่อมเรื้อรัง เราก็ไม่ได้ใช้แต่ค่า ครีเอตินินในเลือดที่มาคำนวณหา GFR นะครับ เราก็ต้องประเมินถึงภาวะหน้าที่การทำงานอื่นของไตด้วยนะครับเรามีการทดสอบเยอะแยะมากมายที่จะบ่งชี้ว่าไตเสื่อม แต่ว่าการทดสอบง่ายๆ และใช้เป็นประจำและอย่างน้อยควรจะต้องมีก่อนที่จะบอกว่าไตเสื่อมนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของโปรตีนที่รั่วมาในปัสสาวะนะครับ เราอาจจะต้องตรวจปัสสาวะเพื่อหาว่ามีโปรตีนรั่วไหม ซึ่งอาจจะตรวจง่ายๆ โดยการใช้ แถบจุ่มเข้าไปในปัสสาวะนะครับ ว่ามีโปรตีนรั่วออกมาค่าออกมาเป็น1บวก2บวก3บวกอะไรก็ว่าไป หรือเอามาคำนวณ วัดหาค่าโปรตีนจริงๆเลยในปัสสาวะจากการเก็บปัสสาวะครั้งเดียว หรือการเก็บปัสสาวะ 24 ชั่วโมงก็ได้นะครับ นอกเหนือจากค่า GFR นอกเหนือจากระยะเวลาที่มากกว่า 3 เดือน นอกเหนือจากค่าการทำงานอื่นของไต เช่นโปรตีนที่รั่วมาในปัสสาวะหรือเกลือแร่ต่างๆเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะทำนะครับ ก็คือการวัดขนาดของไต โดยทั่วไปเนี่ยผู้ป่วยที่ไตเสื่อมเรื้อรังมามากกว่า 3 เดือนหรือมากกว่านั้นนะครับ ก็จะมีการหดเล็กลงของขนาดของไตที่เท่าๆกันทั้งสองข้าง ในกรณีที่ไตยังไม่หดเล็กลงเนี่ยอาจจะเสื่อมก็ได้นะครับ แต่ยังไม่หด แต่ว่า ยังคงต้องคิดถึงว่าเอ๊ะตกลงเป็นไตเสื่อมเรื้อรังจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเราเห็นว่าไตหดแล้วเนี่ยโอกาสจะเป็นไตเสื่อมเรื้อรังเนี่ยมันเยอะมากเลยครับ และการวัดขนาดของไตเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆ โดยการใช้อัลตราซาวด์เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นการที่จะบอกว่าใครคนใดคนหนึ่งเป็นไตเสื่อมเรื้อรังได้ จะต้องมีหลายองค์ประกอบนะครับ อย่าใช้เพียงค่าเลือดซีรัมครีเอตินีน ผลการตรวจครีเอตินีนอย่างเดียวในเลือด แล้วมาคำนวณ GFR แล้วมาบอกว่าเราเนี่ยไตเสื่อมหรือไตไม่เสื่อม หรือไตเสื่อมในระยะใดจำเป็นต้องเข้ารับการตรวจอย่างละเอียดนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าตกลงไตเสื่อมเรื้อรังจริงไหม แล้วถ้าจริงเป็นระยะไหน แล้วจะมีแนวทางการป้องกันและชะลอความเสื่อมของไตอย่างไรนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นค่าซีรัมครีเอตินีนครั้งเดียวก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้ไปปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านนะครับ ว่าตกลงเนี่ยฉันไตเสื่อมหรือยัง และจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ